ของ สุกี้อีกแล้วนะ คือผมเนี่ยทำคอนเทนต์อันนึงไปแล้วนะ เรื่องเกี่ยวกับMK ที่ทำแบรนด์ที่ชื่อว่าโบนัสออกมาแข่งนะ ที่ชื่อว่าโบนัสสุกี้คราวนี้ครับผมจะมาพูดถึงคู่แข่งคนสำคัญของโบนัสสุกี้ก็คือตี๋น้อยครับ แล้วตี๋น้อยทำยังไงถึงเติบโตเร็วขนาดนี้ แล้วก็คาดว่าในปี 2569 นะ ก็คือปีหน้าเนี่ยเขาอาจจะเห็นยอดขายแตะหมื่นล้านบาท มาดูกันนิดนึงแล้วกันว่าอะไรคือสูตรสำเร็จที่ทำให้ตี๋น้อยสามารถเบียดยักษ์ใหญ่อย่าง MK ได้นะครับ ก็ย้อนไทม์ไลน์กันไปนิดนึงแล้วกันนะ ว่าตี๋น้อยเนี่ยเขาก่อตั้งตั้งแต่ปี 2561 นะครับ โดยคุณนันทมนพิสารกิจวนิชโอเค คุณ ผมขออนุญาตเรียกคุณนันทมนนะ คุณนันทมนหรือคุณเฟิร์ส ถ้าผมจำชื่อเล่นเธอผิดต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะ ก็เป็นผู้ก่อตั้งครับ มีประสบการณ์ ร้านอาหารหรือว่า สวนอาหารของที่บ้านอยู่แล้วเนาะ หลังจากนั้นเนี่ยก็เห็นปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ เราน่าจะทำร้านอาหารที่สามารถควบคุมเรื่องของต้นทุนได้ คุณภาพอาหารได้ หันซ้ายหันขวาแล้วมองว่าสิ่งที่น่าจะทำได้ณวันนั้นคือการทำบุฟเฟ่สุกี้ยากินั่นเองนะ มันก็เลยเริ่มต้น จากร้านเล็กๆครับ 15 โต๊ะในแถวสาขาแรกของเขาตรงแถว บางเขนนะครับ สาขาบ้านบางเขนนะ ก็เป็นห้องแถวเล็กๆ เริ่มต้นก่อน พอเริ่มต้นได้ก็เริ่มต้นราคาเหมือนใน คนอื่นที่เขาทำสุกี้วันนั้นน่ะ ที่เป็นแบบบุฟเฟ่ก็คือ 199 ครับ ปัจจุบันนี้ขึ้นเป็น 219 แล้ว ทำให้ เขาสามารถที่จับกลุ่มลูกค้าได้กว้าง แล้วก็เปิดเวลาที่พิเศษกว่าคนอื่นๆครับ คือเขาเปิดตั้งแต่เที่ยงจนถึงตีห้านะครับ ก็เลยตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ครับ โดยเฉพาะคนไทยนะ สายเที่ยวดึกนี่คือตอบโจทย์มากๆใช่ไหม เพราะว่า ออกจากที่เที่ยวตีหนึ่งตีสองแล้วเนี่ยเขาสามารถจะกินอาหารต่อได้ หรือว่าคนที่เลิกทำงานช่วงกะดึกก็สามารถที่จะมากินข้าวได้ที่ตี๋น้อยนะ มันก็เลยตอบโจทย์มากๆ แล้วก็ขยายสาขาแบบเชิงรุกครับ แม้กระทั่งในช่วงโควิดเนี่ยก็สามารถที่จะขยายสาขาได้อย่างต่อเนื่องนะครับ เนื่องจากว่าเขาจะหา location พิเศษพิเศษที่ตอบโจทย์ลูกค้าให้ได้มาก ก็คือว่ามีที่จอดรถหรือว่ารวมไปถึงที่ไม่ได้อยู่ในศูนย์การค้า เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยสามารถขยาย สาขาได้ จนปัจจุบันนี้มีทั้งหมด 82 สาขานะครับส่วนของ ในปี 2565 เนี่ยก็มีการเพิ่มทุนเข้าไปโดยบริษัท Jmart ครับก็ในเครือของคุณอดิศักดิ์นะ หนึ่งในมหาเศรษฐีท็อป 50 ของประเทศไทยเข้าไปซื้อหุ้นครับในสัดส่วน 30% ของตี๋น้อยเนาะด้วยมูลค่าวันนั้นคือ 1,200 ล้านนะครับการลงทุนครั้งนี้ก็เหมือนเป็นการติดปีกให้กับตัวตี๋น้อยนะในการก้าวกระโดดติดปีกขนาดไหนมาดูผลประกอบการแล้วกันนะ เพราะว่าผลประกอบการในช่วงปี 2561 เนี่ยรายได้เขาก็แตะ 499 ล้านละกำไรอยู่ที่ 15 ล้านบาทอันนี้เป็นช่วงเริ่มต้นนะครับ หลังจากนั้นในปี 2563 เนี่ยก็เริ่มเติบโตขึ้นมียอดขายแตะ 1,200 ล้านแล้วก็กำไร 140 ล้านครับปี 2564 เนี่ยยอดขายก็เติบโตขึ้นเล็กน้อยครับ 1,500 ล้าน กำไรเป็น 147 ล้านหลังจากที่ Jmart เข้ามาเนี่ยในปี 2565 รายได้ขึ้นไปถึง 3,900 ล้านกำไรเนี่ย 591 ล้านเพราะว่ามีการพัฒนาเพิ่มเติมแล้วก็มีการขยายสาขาพอปี 2566 รายได้ก็ขึ้นไปกระโดดแบบติดปีกเลยคือ 5,200 ล้านครับกำไร 907 ล้านบาทแล้วก็ปีที่แล้ว 2567 ครับรายได้ 7,000 ล้านกำไรอยู่ที่ 1,100 ล้านบาทก็ต้องบอกเลยครับว่ามีการเจริญเติบโตที่เรียกว่าแรงมากๆแล้วก็กำไรเนี่ยก็เติบโตแบบเป็นเงาตามตัวไปเลยนะ การขยายอาณาจักรของ ตี๋น้อยเนี่ยไม่ได้แค่ทำเรื่องของสุกี้อย่างเดียวครับเขามีการแตกลายครับมีตี๋น้อยบาร์บีคิวแล้วก็โครงการอื่นๆเช่นข้าวแกงตี๋น้อยปันสุขตี๋น้อยเอ็กซ์เพรสแล้วก็ขยายฐานลูกค้าเพราะว่าพอเขาเข้าใจลูกค้ากลุ่มนี้แล้วเขาก็เริ่มหาผลิตภัณฑ์หรือว่าอาหารประเภทอื่นเนี่ยตอบโจทย์คนกลุ่มนี้นะมากยิ่งขึ้น คาดการณ์แบบนี้ว่าในปี 2569 เนี่ยเขาเนี่ยจะสามารถตั้งยอดขายได้สูงถึง 9,000 ล้านอย่างที่ผมพูดไปตอนต้นคือแตะหมื่นล้านนะและคาดการณ์ว่ากำไรเนี่ยจะดีขึ้นไปอีกนะ คาดว่ากำไรจะเห็น 2,000 ล้านบาทเลย แล้วก็มีการยกระดับการรอคิวนะที่จะทำ Lounge ขึ้นมาใหม่ที่เรียกว่า TN Lounge ก็ย่อมาจากตีน้อยแหละนะก็คือให้บริการที่ดีมากยิ่งขึ้นทีนี้มันดูนิดนึงแล้วกันว่าอะไรเป็นปัจจัยความสำเร็จของตีน้อยนะครับ แน่นอนครับเขาเน้นลูกค้าเป็นหลักนะทำความเข้าใจความต้องการของกลุ่มลูกค้าที่เขาโฟกัสเลยแล้วก็ มันก็เลยสะท้อนถึงการตั้งราคาแล้วก็การเปิดร้านนะตั้งแต่เที่ยงจนถึงตี 5นั่นเองทำเลอย่างที่ผมพูดมัน เรียกว่าเป็นทำเลที่เข้าถึงง่ายนะจอดรถสะดวกอยู่ในบริเวณที่ลูกค้าเข้าถึงได้ง่ายตั้งแต่เที่ยงจนถึงตี 5นะครับคัดสรรวัตถุดิบครับเขามองว่า วัตถุดิบที่ดีไม่จำเป็นที่จะต้องจ่ายแพงมากนักไม่ว่าจะเป็นเนื้อวัวหรือชีสนำเข้าจากต่างประเทศนะก็เลยทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเฮ้ยมันคุ้มค่านะรวมไปถึงพวก การออกโปรโมชั่นต่างๆเนี่ย เข้ามาเสริมต้องบอกแบบนี้ครับว่ามันไม่ใช่การออกโปรโมชั่น Me Too เหมือนที่ เจ้าอื่นๆชอบทำนะแต่ว่าสิ่งที่ตีน้อยทำก็คือการผ่านการคำนวณอย่างชัดเจนแล้วก็ดูว่าต้นทุนตัวไหนที่จะช่วยเพิ่มความประทับใจให้ลูกค้าแต่ว่ายังคง รักษาผลกำไรได้กระตุ้น ความต้องการได้แต่ว่ายังสามารถรักษากำไรได้ซึ่งแตกต่างจากเจ้าอื่นนะบางเจ้าเนี่ยเขาจ่ายสินค้าแพงเพื่อดึงลูกค้าใช่ไหมต้นทุนมันก็เลยหดโทษกำไรก็เลยหดต้นทุนมันก็เลยแพงแต่ว่าของตีน้อยเนี่ย เขา control เรื่องนี้อย่างดีนะมันก็เลยทำให้ เขาไม่ต้องเฉือนเนื้อตัวเองออกไปนะครับแล้วก็การลงทุนของ Jmart เนี่ยก็เพิ่มความแข็งแกร่งด้านเทคโนโลยีแล้วก็ฐานข้อมูลเข้ามา เพราะว่าทาง Jmart เองเนี่ยเขาก็เก่งในเรื่องของเทคโนโลยีอยู่แล้วนะมันก็เลยช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นการจัดคิวสต็อกสินค้าหรือการลดค่าใช้จ่ายการใช้แรงงานที่ คุ้มค่ามากที่สุดแล้วก็เพิ่มความแม่นยำนั่นเองนะสร้างประสบการณ์ที่ดีบรรยากาศของร้านที่ดูแบบโหหรูหรานะในราคา219 บาทนะครับเขาเป็น คนแรกๆที่ทำแบบนี้นะครับแล้วก็สูตรอาหารเนี่ยก็จะมีการคิดค้นสูตรเฉพาะตัวรวมถึงการเพิ่มเมนูตามกระแสหรือว่าตาม ช่วงนั้นๆนะมันก็เลยดึงดูดลูกค้าให้กลับไปใช้บริการตีน้อยอยู่ตลอดเวลาแล้วเพื่อนๆล่ะครับเคยไปกินตีน้อยกันไหมแล้วถ้าเกิดเคยไปกินสาขาไหนครับชอบคุณภาพแล้วก็บริการของตีน้อยแค่ไหนแล้วสงคราม สุกี้ครั้งนี้นะครับเชียร์ฝั่งไหนครับถ้าเกิดว่า MK สามารถที่จะขยายสาขาได้ ทัดเทียม ตีน้อยเนี่ยสถานการณ์จะเป็นไงเดี๋ยวมีข่าวยังไงก็จะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้ฟังเพิ่มเติมกันนะครับ โอเครายการนี้ก็เป็นรายการที่ได้รับการสนับสนุนจากโลลิก้าครับเปลี่ยนผู้สนับสนุนแล้วครับ โลลิก้านะครับก็เป็นจริงๆเป็นแบรนด์เกี่ยวกับกระเป๋าเดินทางแล้วก็อุปกรณ์สำหรับการเดินทางนะครับเดี๋ยวไว้วันหลังมาแนะนำกันแบบเยอะๆนะก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้มีตัวแรกครับเป็นกระติกน้ำ จากโลลิก้านะครับก็เป็นกระติกน้ำเก็บความเย็นแบบมีหูจับแล้วก็ เขาเรียกว่า holder friendly นะ อยู่อย่างนี้ holder friendly ก็คือเสียบไว้ที่ ในรถอย่างเงี้ยไอ้ตรงนี้มันจะเล็กไงมันก็เสียบลงไปในรถได้นะครับก็เป็นแก้วแบบ ผมค่อนข้างชอบนะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยหลอดพวกนี้มันจะต้องมีไอ้ตัวข้อใช่ไหมแล้วก็มันดึงแล้วล้างยากอันนี้คือแบบใช้เหมือนหลอดปกติได้เลยนะแล้วก็ ขอโฆษณาเยอะหน่อยแล้วกันนะเขาเปิดนี้แล้วก็ซิปได้ด้วยหรือว่าปิดได้นะหรือว่าจะปิดแบบสมบูรณ์แบบเลยก็กันน้ำหกได้ด้วยนะ ก็เป็นแก้วน้ำ2ชั้นครับที่เก็บได้ทั้งความเย็นความร้อนนะเขา บอกว่าเก็บความเย็นได้มากกว่า 18 ชั่วโมง ความร้อนมากกว่า 6 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ BPA ฟรีด้วย ฝากสนับสนุนหน่อยนะ ช่องตอนนี้ปิดได้แล้ว เดี๋ยวจะติดไว้นะ เกิดใครสนใจก็สามารถกดลิงก์เข้าไปจับจ่ายใช้สอยเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ